ถึงเกมการชกของตัวเองวันนี้สักหน่อยครับเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็จะตั้งใจมาเอาชนะครับ เพราะว่าเพื่อจะได้ไปต่อครับ
อือหือ
วันนี้พอชกไปพอมีโอกาสก็ทำได้ครับวันนี้
อืมนั่นน่ะสิจากครั้งแรกที่เราพ่ายแพ้มาครั้งนี้ครั้งที่สอง
ครับ
กดดันไหมฮะว่ายังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้
ก็กดดันพอสมควรครับ ว่ากลัวแพ้ครับ กลัวไม่ได้ไปต่อครับเพราะว่าไฟต์ที่แล้วพลาดโดนน็อกตั้งแต่ไฟต์แรกเลยครับ
กลัวแพ้ กลัวไม่ได้ ก็นั่นน่ะสิในไฟล์นี้ก็เลยต้องเน้นมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
กดดันด้วยว่างั้นเถอะเกรงไหมฮะ
ใช่ครับ ก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าเคยชกไฟต์แรกแล้วไฟต์สองก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะกับคู่ต่อสู้วันนี้เจอช่อฟ้า หนักใจไหมฮะ
หนักใจครับ เพราะว่าผมเคยเห็นเขาชกมาตั้งแต่ผมตัวเล็ก
อ่า
ที่ตัวเล็ก 12-13 ขวบ คือเขาชกคู่เอก
ฮะ
เวทีมาตรฐานแล้วทีนี้ เหมือนพอได้มาชกกับเขานี่มันก็หนักใจอยู่ครับ เพราะว่าเขาเจอมวยใหญ่ๆรุ่นใหญ่ๆมาเยอะผมครับ
อืมนะครับยกแรกนี่วางแผนยังไง
ก็เราก็ไม่วู่วามใจร้อนเหมือนไฟต์แรกครับ ค่อยๆเลือกออกเหมือน ที่เราซ้อมมาครับ
อืม
ครับ
แสดงว่าไฟแรกนี้ได้บทเรียนเยอะมากจนกระทั่งมาถึงยกที่สองยกเผด็จศึกแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็พอดีเขาเดินเข้ามา เหมือนเราได้จังหวะเลือกออกด้วยครับ พอดีเตะไปโดนพี่เขาแล้วเขามีอาการเมาก็เลยเข้าไปซ้ำครับผม
นะฮะตอนที่เตะไปทีแรกเนี่ยเข้าไปแบบกึ่งกึ่งก้านคอเขาว่างั้นเถอะ
ครับผม
ดอกนั้นมั่นใจยังว่าเรียบร้อยแน่นอน
ก็ตามสัญชาตญาณครับ เพราะว่าเห็นเขาเมาแล้วก็เลยเตะซ้ำครับ
ซ้ำเลย
ก็เลยซ้ำดูก็เลยได้ผลครับ
เออฮะ
โดยลูกที่ซ้อมมาครับ
โอ้นี่ลูกซ้อมด้วย
ใช่ครับ เวลาซ้อมก็ซ้อมเตะตลอดครับ
อ่าฮะ ก็ สำเร็จผลตามที่ต้องการเอาไว้
คิดไหมว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้น้อง
ไม่คิดครับ เพราะว่าพี่เขาทนครับ ไม่คิดว่าเขาจะลงหล่นให้เราทำเขาน็อกได้เหมือนกันครับวันนี้
อืม อืม อืมโดนตกตั้งแต่ยกแรกอ่ะ
ใช่ครับ แต่ยกแรกครับ
อื มอืม
ตอนที่แตกมานี่วิตกกังวลอะไรไหมฮะ
ไม่ครับ แต่กลัวไอ้แผลมันใหญ่แล้วกรรมการจับแพ้ครับ
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าแผลมันไม่ใหญ่เขาก็เลยได้มีดถอด
อื
ครับผม
ม
ถ้ายืดเยื้อไปในเกมคิดว่าน้องคิดว่าเกมมันจะจบแบบไหนครับ
ก็เลย
ผมว่าถ้าผมทนเขาได้ ผมก็น่า จะสนุกอยู่ครับ ครับพี่
นี่เราได้โบนัสไหมฮะเมื่อกี้นี่
อืม
ได้ครับ 350,000
ได้
350,000 สบายไปแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบคุณบอสชาตรีที่ให้โบนัสผมใบนี้ด้วยครับ
อืม
ตั้งใจเอาตังค์มาทำอะไรเนี่ย350,000
ก็เอาไปให้พ่อแม่แล้วก็ทำบ้าน ตอนนี้ทำบ้านอยู่ครับ ก็ทำให้มันเสร็จครับ
อ่าฮะ วันนี้เวทเป็นไงบ้างเวทพิกัดชก
132 ก็ พอดีครับ ไม่บีบมาก
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายไม่
ใช่
สบายสบาย
ถ้าปล่อยกลัวปล่อยเวทใหญ่เกินแล้วจะเจอผู้ชกใหญ่ขึ้นครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ตอนนี้ภาคสามของเราเนี่ยเล็งใครไว้หรือเปล่าหมายตาใครว่าอยากจะเจอแล้วเกิน
ยังเลยครับก็ขอทำฟอร์มอีกสักสองไฟต์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าอยากเจอใครครับตอนนี้อยากเจอใครไม่ได้ครับ <laughs> กลัวสู้ไม่ได้
เออ
ครับผม
คิดว่าเราจะต้องไปแก้ไขอะไรอีก
ก็ขยันซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับหมั่นซ้อมให้มากกว่าเดิมเพื่อร่างกายจะดีแล้วก็ต่อยใครก็ได้ครับ
อืม โอเคอ่ะ
นะครับผมอ่ะ
ฝากสุดท้ายฝากอะไรถึงใครบ้าง
แฟนคลับของเราสักนิดนึงฮะวันนี้ตามมาเชียร์กันโอ้โหเยอะเลย
เยอะครับวันนี้
อ่า
ก็ฝาก แฟนมวยที่ช่วยเชียร์ผมวันนี้นะครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ ผมได้ไปต่อครับไฟต์หน้าผมทำให้ดีกว่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเค